TOYOTA COMMUTER นะครับ ติดตั้งเซ็นเซอร์รอบคัน แปด จุดนะครับ หน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุด มาดูการทำงานนะครับ เข้าเกียร์ถอย ตัวนี้ก็โชว์ที่เรือนไมล์ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะเริ่มเตือนแบบนี้นะครับ อันนี้มีวัตถุสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังขวานะครับ ถ้าชิด ถ้าใกล้เข้าไปอีกนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเตือนเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ก็จะมีระยะบอกใกล้ไกลแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้าก็ทำงานตอนเข้าเกียร์ D นะครับ ด้านหน้าก็มีนะครับ อันนี้ผมจะเดินหน้าไป ถ้ามีวัตถุสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหน้า เซ็นเซอร์ก็จะเตือนให้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่จะถอย นี่ อันนี้มีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงกลางของรถนะครับ นี่ถ้าชิดเข้าไปอีกเสียงก็จะดังถี่ขึ้นนะครับ เป็นระบบแคนบัสนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ปิดเปิดเซ็นเซอร์ที่เรือนไมล์ได้นะครับ ถ้าปิดเสียงชั่วคราวก็กดปุ่มโอเคนะครับนี่ถ้าเกิดว่ารำคาญก็กดตรงนี้ รู้แล้วว่ามีอะไรกีดขวางก็กดตรงนี้เลยครับ มันก็จะปิดเสียงให้นะครับ ปิดเสียงชั่วคราวนะครับ ก็ปิดเปิดระบบผ่านเรือนไมล์ได้อ่านะครับ พี่กดโอเค มันก็จะปิดให้ กดอีกทีมันก็จะเปิดให้นะครับ แล้วก็ทำสวิตช์แยก คันนี้ลูกค้าอยากให้ทำสวิตช์แยกให้ก็ทำได้นะครับ ปิดเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ปิดที่เรือนไมล์ก็ได้ ปิดที่ปุ่มสวิตช์ตรงนี้ได้เลย ลูกค้าที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก ผมช่างโยนะครับ ขอบคุณครับ TOYOTA COMMUTER นะครับ คันนี้ลูกค้าทำหน้ามาเจตตี้มาแล้วนะครับ วันนี้ติดตั้งเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเซ็นเซอร์หน้าเป็นแบบฝังนะครับ หน้า สี่ จุดหลัง สี่ จุดนะครับ อันนี้จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่นะครับ แล้วก็มาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็เป็นแบบฝังแบบนี้นะครับ ตำแหน่งติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ COMMUTER ที่ทำหน้ามาเจตตี้นะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นหน้าเดิมอยู่ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ แล้วก็สามารถแสดงผลที่เรือนไมล์ได้นะครับ